ฮะ กูบอกเลย กูต้องผ่านมาเลเซียโน้ กูถึงที่ได้เลย ถ้าทุกคนดูแล้วชอบก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่งหรือกดแชร์เพื่อให้กำลังใจผมด้วยนะครับโนโมอาริกาโตโกไซมัส ยี่สิบสอง ตุลาคม หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับผม อ่าฮะ กดทีเพื่อเปิดไฟฉาย อ่าฮะ โอเค เอาละครับ นี่เราก็อยู่ในป่านะฮะ แล้วก็มีเต็นท์ของเรานั่นเอง เอ่อ เกมนี้เนี่ยมีชื่อว่าบ้านในป่านะฮะ โอเค นี่คือเต็นท์เรานะ ไม่มีทางเข้าเลยเหรอ คือว่าเกมนี้มันจะมีบ้านในป่านะ คือว่าเราต้องหาบ้านหลังนั้นให้เจอ ซึ่งไม่รู้หาว่าจะหาได้ไง แล้วก็ไอ้สัญลักษณ์พวกนี้มันบ่งบอกอะไรได้ป่ะ ว่าให้กูไปไหนอะไรยังไง กูต้องได้วิ่งมั่วในป่านี้แล้วป่ะ run run โอ้โห อู้อะไรวะเนี่ย What the fuck เสียงใครเนี่ยแล้ว เหมือนได้ยินเสียงอะไรสักอย่างอะ เออเหี้ยอะไรเนี่ย ผมว่าผมวิ่งมั่วไปดีกว่า โอ้ย เสียงเอฟเฟกต์แบบ หลอนมากครับบรรยากาศแบบหลอนแบบอยู่ในป่าคนเดียวนี่แบบลมพัดแรงอะไรเงี้ย ในเมื่อผมไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดังนั้นผมก็ต้องวิ่งมั่วไปแล้วแหละ จังหวะนี้ เอาละฮะ จังหวะนี้ผมก็วิ่งมั่วมาสักห้าล้านปีแล้ว ผมยังไม่เจอหาอะไรเลย นอกจากต้นไม้โง่ๆพวกนี้ แล้วก็เสียงเอฟเฟกต์โง่ๆที่ทำให้ผมขนลุกตลอดทางมานี้ เอาล่ะเพราะงั้นแล้วเนี่ยผมจะ เอ่อ วิ่งไปเรื่อยๆนะ ไม่มีอะไร จะเจออะไรสักอย่างไหมเนี่ย วันนี้เนี่ยต้องเจอดีต้องเจอดี โอ้ว้าว ทางนี้ มันเหมือนเป็นทางใหม่นะ นั่นไงแล้วมันมีบ่อตรงนี้ด้วยอ่ะ อู้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรในบ่อวะ อ่า ถ้านี่เป็นทางใหม่มันก็ต้องมีอะไรสักอย่างที่ผมบอกว่ามันมีทางไหนไปต่อสิ ใช่ไหม เฮ้ย เมื่อกี้มันหออี โอเค ในเมื่อมึงโผล่มาตรงนี้กูวิ่งใส่เขาเลยครับ ทางนี้มันต้องเป็นทางเบิกใหม่ให้กูแน่ ไม่รู้ฮะ โอเคเฮียไหม กูต้องได้วิ่งอีกกี่ชั่วโมงวะ วิ่งไปครับ วิ่งไป วิ่งไปเลย วิ่ง วิ่ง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  ตอนนี้ผมก็วิ่งมาหนึ่งร้อยล้านปีแล้วนะ ยังไม่เจอเฮียอะไรเลย มาถูกทางวะเนี่ย ถูกไม่ถูกไม่รู้แหละไอเวนเหมือนแบบมันมีจำกัดไหมเนี่ย งงนะเนี่ย What the อ้าว อ้าวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันบอกเก่านี่ อ้าว ผมวิ่งทางนู้นมานะ แล้วมันทะลุกลับมา วิ่งไปด้านหน้ากลับมาด้านหลังชิบหายแล้ว มันยังไงกันเนี่ยเนี่ยป่านี้ มันโอ้ย มันแปลกๆแล้ว โอ้โห มึงจะพูดอะไร มันก็แปลกตั้งแต่กูเข้าเกมแล้วไอเวน อยู่ดีๆก็มากางเต็นท์อยู่คนเดียวเนี่ยนะ โอเค งั้นผมจะลองวิ่งกลับไปดูเผื่อว่ามันจะทะลุกลับมา เพื่อพิสูจน์ไง พิสูจน์นะจะลองพิสูจน์ดู เผื่อทะลุกลับบ่อมาคือว่าผมจะได้ไปด้านซ้ายกับด้านขวา เอ่อ เดี๋ยวนะ อ้าว นี่มันต้นที่เราเจอครั้งแรกนี่ เอ้า เอ้า งงแล้วไอเวน แล้วที่ มันควรเจอเต็นท์นะ ถ้าผมวิ่งมาเจอแบบเนี้ย ไม่เห็นเต็นท์เรานะ มันเป็นทางแบบ โอ้โห อะไรวะเนี่ย กูควรไปทางไหนวะเนี่ย กูงงแล้ว แล้วไอ้จุดนั้นน่ะมันบอก ที่สักที่ได้ไหมเนี่ย What the fuck พระเจ้า นี่กูลองวิ่งมานี้ดิ เฮ้ย ผมเหมือนได้ได้ยินเสียงเฮลเฮลอยู่นะ เฮล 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 แล้ว ไอ้นี่มันบอกสัญลักษณ์อะไรกูได้บ้างวะเนี่ย ไอ้พวกติดอยู่ต้นไม้เนี่ย ฮะ โอ้ย พวกตรงนี้มีติดเยอะนะเนี่ย เสียงคนร้องว่าเฮล เฮล มันน่าสงสัยเหลือเกิน เสียงจากทางด้านขวา ผมว่าผมจะลองวิ่ง เอ่อ วิ่งตามเสียงไปดูครับ ผมว่ามันจะเจออะไรสักอย่าง เสียงทางด้านหน้านี่แหละ เอ่อ ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ค่อยๆหันไปแล้ว เสียงหายไปไหนวะเนี่ย ฮัลโหล มึงร้องอีกทีดิ ไม่ร้องแล้วกูวิ่งไปแล้วกันนะ ตอนนี้ท่านผู้ชมอาจจะลายตาก็ได้นะ เพราะว่าผมวิ่งผ่านต้นไม้เยอะมาก แล้วก็ด้วยความเร็วตัดเมาส์วิ่งกระฉุดใจ เฮ้ย เสียง อะไรวะ เฮ้ย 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 เสียงด้านหน้า เสียงด้านหน้าครับ เหมือนว่ามันจะดังขึ้นเรื่อยๆแล้ว เหมือนว่าจะใกล้เข้าอะไรสักอย่าง ผมว่าต้องใช่แล้วจังหวะนี้ เอ่อ ด้านหน้านะ ได้ยินจากด้านหน้านะ อืม ไม่ร้องอีกดิ มึงร้องอีกดิ ฮัลโหล นี่ไง นี่ไงเราเจอแล้ว เหี้ยเสียงบรรยากาศแบบ กูไม่ชอบเลย กูบอกเลย กูไม่ชอบไอ้เหี้ย ไม่ชอบ หลอนนี่ ใครมีเหยียบกิ่งไม้แถวนี้วะ มันไม่มีใครเหยียบหรอกฮะ ไม่มีใครเหยียบ เราก็ไม่ได้เหยียบ มันเป็นเสียงเอฟเฟกต์ อ่า มีคนร้องขอความช่วยเหลือจากในนี้ฮะ นั่นในบ้านนี้ อัน skill พระเอกฮะ เราเป็นพระเอกเราต้องไปช่วยเหลือนะ เออ มีน้ำใจอะไรเงี้ย เฮ้ย ใครเดินผ่านไปวะ ฮัลโหล เป็นนายใช่ไหม ขอความช่วยเหลือน่ะ ถ้าเป็นนายแล้วมึงจะวิ่ง หนีกูหาพ่อมึงเหรอ ฮะ กูบอกเลย กูต้องผ่านมาเลยเสีย โน้ ยากลำบากมาขนาดนี้ เพื่อมาหามึงเนี่ย ประตูปิดให้ด้วย ขอบคุณ แหม่ต้อนรับกูอย่างดีอาจจะ อะไรเอ่ยอยู่หน้าต่างอ๋อหออีเวรละมึงมาส่งกูถึงที่เลยเหรอเฮ้ย ใครทำอะไรด้านบนวะเนี่ยมึงจัดงานปาร์ตี้กันหรือไง เฮ้ยแมน จะเอ๋ อู้เต็มหน้าต่างเลยพวกผออี โอ้มึงมาต้อนรับกูเหรอ โอ้ เห็นกูเอ่อกูเห็นบ้านพวกมึงไม่ต้องดีใจที่ไม่ต้องมาชมกูขนาดนั้นก็ได้ กูเก่งอยู่แล้วไม่อยากคุยอะนะ เจ้าเอ้ย เฮ้ย what the เฮียตัวอะไรวะ แล้วเปิดไฟฉายไม่ได้ด้วยไม่ใช่เทียนเนี่ยนะ อ่าฮะ ก็ให้กูตาม เทียนไปนี่แหละเออประตูไหนเปิดได้ก็เปิดไป แล้วมึงแม่งก็แมนมากเลยวิ่งมาป่าคนเดียวเนี่ยโอ้โห เฮ้ย what ต้นนี้อีกแล้ว เอออะไรของอะไรของเขาวะเนี่ย ฮะ อุ้ยวับไปวับมามึงคิดว่ามึงเท่หรือไง เวน โอ้ยมีทางเดียวให้กูไปให้มึงบังคับกูใช่ไหม แบบว่าในบ้านนี้แบบเฮ้ยมึงอยาก jump scare อะไรมึงก็จัดมาจัดเต็มเลยใช่ไหมเอาให้คุ้มเลยบ้านหลังนี้อะในเมื่อกูเจอแล้ว จัดมา จัดมาเลยไอ้เวน โอ้ กูเพิ่งพูดแท้ๆไอ้เหี้ยโอ้ย ไม่อยากให้กูออกด้วย ไม่อยากให้ออกก็บอกกันตรงๆก็ได้ แหม อืม อะไรสีแดงด้านในวะนะ ฮัลโหล อะไรมีอะไรเซอร์ไพรส์กูไหมไม่มีนะ ไม่มีกูไปต่อแล้วนะ โอ้ยไฟฉายดับ ดับอย่างนี้มึงอยากให้กูเข้าไปแน่ๆเลยเวน มีนาฬิกาออมนิทิกในนี้ป่ะ อ่าอะไรอีกวะเนี่ย มันใช่ผีหรือพวก ผีปีศาจอะไรวะเนี่ย เหมือนมันบูชาอะไรสักอย่างนะฮะ เป็นพวกบูชาอะไรเงี้ย บูชาหินเหรอ หินเพื่ออะไรเหรอ What the อู้สวัสดีครับ ในนี้มีอะไรให้เซอร์ไพรส์อะไรกูไหมฮะ เย่เย่ วู้ ไฟฉายกูออกมาแล้ว เฮ้ย แล้ว มันมีชั้นบนให้กูไปอีกเหรอ ยังมีอีกเหรอ ชั้นนี้อะไรว่าไงมีเทียนครับอ่ะฮะ อุ้ยอุ้ย ตัวเหี้ยอะไรวะดิ้นเหรอ ท่านผู้ชมมองทันไหม ถ้ามองไม่ทันก็ ไม่ต้องทันฮะ What the fuck ผมว่ามันเป็นพวกปีศาจบูชาอะไรสักอย่างแน่เลย มีเขาแบบนั้นน่ะ บูชาเหรอ ไม่ใช่ว่าเราโดนล่อมาแบบ เอ่อ เอาเราไปบูชาแทนเนี่ยนะ คงไม่หรอกมั้ง แต่มันก็มีความเป็นไปได้นะที่แบบว่าเราโดนหลอก ใช่ครับ โดนหลอกมาบูชา เออ พระเจ้า ทางนี้มาได้ไหม แล้วมันให้กูไปไหนต่อวะเนี่ย ต้องได้กลับไปปะ เฮ้ย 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 ใครวิ่ง ฮู้ เหี้ย ใครวิ่งเล่นแถวนี้วะ ไอ้เวน แล้ว อู้ ทำไมบ้านมันเปลี่ยนไปวะเนี่ย มันมีตัวอักษรเต็มเลย ใครปิด ปิดทำไม อยากให้กูลงไปใช่ไหม ไม่ต้องปิด ดักกูก็ได้ บอกกูตรงๆก็ได้นะ แต่จริงๆนะ อ่า อะไรวะเนี่ย เฮ้ย what the fuck อ่า ตูทางออกใช่ไหม มันให้กู มันไม่ให้กูออกบ้านแน่ๆอะ เอาจริง ไอ้เหี้ย เสียง เสียงขอความช่วยเหลือ เฮล เฮล อู้ ใต้ดินนี่วะ มันมีทางใต้ดิน ผมว่ามันต้องเจออะไรสักอย่างแน่ๆในห้องนี้ มันต้องเจอแน่ โอ้ย นั่นไงแล้วก็ปิดดักกูด้วย ที่บอกว่ามันคงไม่ได้ขังกูในนี้นะ ไม่หรอกมั้ง แล้วเสียงมันอยู่ไหนวะเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล วู้ ว้าว วู้ น่ากลัวจังเลย เย้ เย้ โอเค ก็ตามชื่อเกมนะฮะ บ้านในป่าอีเวน อ้าว นี่ตัวเราเหรอเนี่ย มันตัวเราเหรอวะที่เราเห็นครั้งสุดท้ายเนี่ย เฮ้ย คนนี้ผมไม่เข้าใจ เอาล่ะ ตามที่คิดนะฮะ คือเราโดนจับมาบูชาด้วยใช่ไหม ไอ้ ไอ้ ไอ้ปีศาจ อ่า มึงอยากทำอะไรก็ทำเลย จะจับกูทำผัวทำเมียก็ว่าไป หรือจะจับแดกก็ อ่ะ เอาให้เต็มที่เลย ไอ้ตัวนี้ที่เราเห็น เอ่อ ในบ้านนี่ว่า สวัสดี ตัวกูก็อร่อยนะ อ่า จบแล้วอ่ะ สรุปก็เราก็มา เต็นท์มาแคมปิ้งในป่าคนเดียวแล้วก็ตายฟรีโง่ๆไปไง อืม โคตรดีเลยเวน